ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้เจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ บ่าวเจ๋งคนอุบลถือโอกาสดีๆครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับถ้าบ่าวเจ๋งคนอุบลจำบ่ผิดนะครับมื้อนี้น่าจะเป็นวันพุธ ครับ มื้อนี้ก็ อ่าเป็น มื้อแรกของรอบของรอบหลายเดือนเลยครับที่มาไลฟ์สดให้พี่น้องรับชมนะครับผ่าน ผ่านผ่าน YouTube นะครับเด้อ พี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ <coughs> นี่ครับแป๊บหนึ่งครับผม ว่าวตัวใหม่ครับเดี๋ยวขออนุญาตแก้เสือกก่อนนะครับพี่น้องมื้อนี้อาจจะเป็นลมมื้อสุดท้ายครับกับมื้ออื่นนะครับเนาะ ครับลมสิมาอีกมื้อหนึ่งกะวันที่สามสิบครับช่วงปลายเดือนธันวาครับผมสิมาเต็มเลย ครับ มื้อนี้ถือโอกาสดีๆครับ เดี๋ยวครับ ว่าวหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรแต่ใส่เสือกใหญ่เลยนะครับสามมิลครับสามารถเลียนวาว อ่าสองเมตร สองจุดห้า สองเมตรห้าสิบได้นะครับ ครับเสือกอาจจะหนักหน่อยนะครับสวัสดีครับ พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ นี่ครับ สำหรับไผเข้ามาแล้วครับถ้ามักคลิปนี้เนาะครับเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสักหนึ่งกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้ให้บ่าวเจ๋งคนอุบลนะครับครับส่วนว่าวตัวนี้นะครับพี่น้องจะถ่ายรายละเอียดให้มึงครับ บ่าวเจ๋งคนอุบล กะแบ่งให้พี่น้องทาง จังหวัดยโสธร อำเภอไทยเจริญคันพี่บ่าวเจ๋งจำบ่ผิดนะครับไปเรียนครับไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนะครับเนาะว่าวจุฬาเปิดสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ไม้ตัวนี้ล็อกตัวนี้นะครับเป็นไม้ประกบลานนะครับเป็นไม้ลานครับพี่น้องสวัสดีครับทุกคนครับผมหนาวครับอุบลครับครับไม้ตัวนี้ครับ ขนาดคิดว่าประมาณยี่สิบปีนะครับยี่สิบปีหาสามสิบปีนะครับ อาจจะเป็นผมบ่ได้เกิดก็ได้ครับครับเอกลักษณ์ของผมนี่แน่นอนครับ คันไผเข้ามาแล้วเนาะ ก็จะรู้ว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวผมคือว่าวโครงดำครับ ครับ การมัดครับผมสภาพงานทุกอย่าง การมัด ล็อกซ้ายขวา ล็อกเฮ็ดหยังครับซ้ายขวาน้อยๆนี่ครับล็อกกันปีกแตกนะครับส่วนมากปีกมันจะแตกอยู่บางคอนะครับครับคันสมมุติเราล็อกแบบนี้ปีกบ่มีแตกนะครับคือคันคันหักนี่หักหักกลางไปเลยนะครับ ครับพี่น้องครับ สภาพงานนะครับฝั่งนี้นี่จะเป็นสีส้มอีกฝั่งนี้เป็นสีชมพูนะครับมาครับสำหรับว่าวตัวใหม่นะครับเนาะ ครับขนาดใบสิบมิลนะครับตัดออกครับนี่ครับ ครับ ข้างหน้าเขียนเป็นเลขสิบ สิบ ข้างหลังนี่เขียนเป็นขนาดของใบยาวเท่าใด ใบใบโตสิบใบสิบมิลข้างหลังข้างหลังช่วงกลางนี่เจ็ดสิบหกนี่คือขนาดของใบนะครับใบยาว ข้างหลังสุดนี่คืออ่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย สามสิบหกเซนติเมตรสามสิบหกคือขนาดความยาวของคันนะครับมาครับ เพื่อไว้เกิดการเสียเวลาครับบ่าวเจ๋งคนอุบลสิ พาไปล่องวาวครับ ย้ำเด้อครับพี่น้องคือว่าวตัวนี้นี่เป็นว่าวโตใหม่นะครับ ครับ นี่ครับทิศทางว่าวการขึ้นนี่อาจจะเอียงก็ได้ครับ ครับ ครับอาจจะเอียงก็ได้หรืออาจจะได้แก้เทื่อสองเทื่อก็ได้ครับตอนนี้อากาศอยู่บนเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยครับ เย็นแห้งครับ จนรู้สึกเจ้าของว่าสิบ่สบายครับ ช่วงนี้ก็เกิดโรคระบาดรอบใหม่นะครับโควิดก็ให้พี่น้องรักษาเนื้อรักษาตัวในเด้อครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวมามึงครับ รอจวดครับมื้อนี้มาผู้เดียวครับ พอดีพวกอ้ายพวกนุ่งก็บ่ได้ไปหาเพิ่นครับช่วงนี้ อยู่แต่บ้านครับเฮ็ดธนูครับ เฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นครับช่วงนี้ เดี๋ยวมามึงครับพอดีลมมาช่วงแลงครับผมลมจะมาช่วงแลงนะครับ ครับ ครับ นี่ครับยิ่งตัวเขียวตัวนี้เป็นสีดำนะครับตามใจผมเลยครับสำหรับการติดนะครับเนาะ ครับ ลมบนน่าจะมีครับพี่น้องครับ ก็ว่าเจียงมาขึ้นแล้วจะปล่อยไปจักหนึ่งชั่วโมงครับพี่น้องเพราะมึงอาการว่าว่าว่ามันสิอยู่บ่ ครับ ว่าว่าสิอยู่บ่เนาะครับเนาะ ครับ ใส่แมสได้นะครับช่วงนี้ ครับ ครับผมสวัสดีครับทุกคนครับผม อ่าเจ้าอยู่คนเดียวเลยติแม่นครับผมอยู่คนเดียวครับ มื้อนี้ก็ว่าสิลองว่าสามตัวครับพี่น้องครับแต่เต็มที่นี่น่าจะลอง น่าจะลองได้สามตัวแล้วครับแต่ปล่อยไปฮอดเช้าบ่ได้ครับเพราะว่า เช็คพยากรณ์อากาศลมลมลมเจ็ดครับน่าจะบ่สอดแจ้งครับน่าจะ แต่ตอนนี้ลมแรงครับ สี่ทุ่มนี่ลมแรงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเฮามามึงครับอย่าปากครับอย่าปาก เดี๋ยวลมสิเบิด นะครับ นี่ครับ ฮอดสถานที่ <laughs> บ่องว่างแล้วครับเข้าดาวนี่จัดเลยครับแม่นครับกักตัวบ่ครับกักตัวเรียนว่าวเลยแล้วครับเนาะพี่น้องเนาะอยู่น้ำทงน้ำหน้าเนาะครับเนาะ นี่ครับโอ้ยบ่องข้างว่าวพี่น้องเอ้ย นึงครับ บ่ยากครับบ่ยากนี่ครับ วิธีการค้างว่าวเด้อครับพี่น้องนี่สิสอนนะครับ หาไม้สองหลักมาสำหรับคนที่บ่รู้นะครับ หาไม้สองหลักมาไว้แบบนี้ครับ นี่ครับ หาไม้สองหลักมาไว้แบบนี้ ตั้งไว้ ขะแนงไว้ครับ คันธนูซ้ายขวา ประมาณนี้ บาดนี้ก็พลิกว่าวดึงว่าวขึ้นจักหน่อย ก็หมุนคันธนูครับหมุนแบบนี้พี่น้องนี่พอจะคิดภาพอยู่เนาะ นี่ครับหมุน หมุนแล้วปุ๊บพอได้องค์อันนี้เฮาก็วางลง นี่ครับ วางลงครับ บาดนี้พอเฮาเรียนปุ๊บธนูมันจะหมุนเองครับ พอจะพิดคิดภาพออกอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ครับมา มาเบิ่งครับบัดนี้ สิเป็นจั่งใดเนาะครับ แต่บ่าวจริงคนอุบลก็ขอภาวนาแบบว่าขอให้มันขึ้นเทียดเดียวนะครับเนาะจุฬาหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรขายยังไงขายได้บ่ครับอ๋อครับ อ่าบ่าวจริงคนอุบลตอนนี้นะครับพี่น้อง ก็คือว่าขออนุญาตด้วยครับ โอ้ว่าพี่น้องเพิ่นก็ขึ้นแล้วครับพุ่นครับตัวหนึ่งโอ้ จุฬาขึ้นแล้วครับตัวหนึ่งได้ยินเสียงธนู ขออนุญาตนะครับพี่น้องครับที่เขามารับชมกันหาสิบหกหาสิบเจ็ดหาสิบแปดคนนะครับตอนนี้ ก็คือว่าช่วงนี้บ่าวจริงคนอุบลขอพักงานก่อนนะครับ ย้ำนะครับขออนุญาตพักงานก่อนนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าร่างกายผมมันบ่ค่อยไหวครับพี่น้องช่วงนี้ ครับ ผมกะให้ได้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ ครับ เดี๋ยวมามึงกันครับเมื่อกี้คนโทรมาครับ เดี๋ยวมามึงกันนะครับบัดนี้เสียวเลยเด้อครับพี่น้อง ครับ เอาเด้อครับบัดนี้ อุ้ย โอ้ลมค่อนข้างแห้งครับพี่น้องดึงมือเดียวเด้อครับมือหนึ่งถือกล่อง เดี๋ยวผมต้องไล่เสือกขึ้นสูงๆกันครับจึงจะหูอาการว่าว่าว มันจะทิ่มซ้ายทิ่มขวาบ่ครับ พอดีว่าจุฬานี่มันต้องลองลมแห้งเด้อครับพี่น้อง ลองลมเบานี่จะบ่มีวันหัวอาการเลยครับว่าว่าสิเอียงบ่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ